สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเจ๊ใบอีกแล้วนะคะในเกมล่าค่าหัวนะวันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะคะหรือ add ไลน์ bai fern มาได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ วันนี้นะคะมีทุนมาแค่ 3,700 นะ เรามาเริ่มเล่น bet 20 บาทก่อนเลยนะคะหมุนไปก่อนนะคะ10หมุนนะ เปิดเทอร์โบด้วยโอเค ไปค่ะ7หมุนแล้ว มาดูกันว่าชัตเตอร์จะเข้าไหมถ้าไม่เข้าเดี๋ยวใบซื้อให้นะคะ เอมาอยู่นะ หมวกมานะหมวกต่อนะ ชัตเตอร์เข้าไหมชัตเตอร์ โอเคชัตเตอร์เข้านะคะ หมุนไป5ครั้งเท่านั้นนะ ชัตเตอร์เข้าเลยนะคะ มาดูกันนะว่ามันจะแตกให้เท่าไหร่นะคะ ไหลอยู่นะคูณ8นะคะ6หมุนนะ โอเคไหลอยู่นะคะ A มาไหมช่องแรกไม่มานะ A ได้อยู่นะคูณ8นะคะ320นะคะคิงต่อนะ32บาท เหลือ3หมุนนะ หมวกไหลอยู่นะ A มาไหมช่อง3ไม่มานะคะ สำหรับใครที่อยากเล่นตามใบนะคะลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะคะหรือ add ไลน์ bai fern มาได้เลยนะคะ712 บาทเองนะ bet ละ20นะคะถือว่าน้อยนะคะ อะไร2หมุนนะ เดี๋ยวใบซื้อให้นะคะจบหมุนนี้ เรามาเริ่ม bet 40กันเลยนะคะ เริ่มซื้อกันเลยนะ 3,000 นะคะมาดูกันว่าจะได้กำไรไหมนะ ไปค่ะเริ่มลุ้นกันเลยนะ คิงคิวเอาอยู่นะคิงมาไหม ไม่มานะคะ 2,300 นะรอบนี้ ปังเอาเรื่องอยู่นะคะ ไหลไหม เอมาไม่มานะคะไม่ไหลเลย แล้ว6หมุนนะ คูณ8นะคะ640สวยค่ะ A เอาอยู่นะคะ ไหลอยู่นะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ 2,100 นะคะ เหลือ5หมุนมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้กำไรหรือเปล่า หมวกต่อนะคะคูณ 8A มาไหมช่อง 3 ไม่มานะ ไม่ไหลโอเคหมวกมาอยู่ ได้อยู่นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็พาบวกไปแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะหรือแอดไลน์ bai fern มาได้เลยนะคะวันนี้ใบลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ